สวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับไป ชมบรรยากาศนะครับที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งใน จังหวัดนครปฐมนะครับ การเดินทางของเรานะครับก็จะ มุ่งเดินทางจากกรุงเทพนะครับไปสู่นครปฐมนะครับ ก็จะ ใช้เวลาการเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ จากกรุงเทพมุ่งหน้าสู่ตัวเมืองนครปฐม เราขับรถมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเราก็
这次我真的睡着了。
มาถึงที่ร้าน Niagara and Garden นะครับ เป็นคาเฟ่นะครับ เครื่องบินนะครับ Niagara and Garden นั้นนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง นครปฐมนะครับ บริเวณตลาด นัดเครื่องบินนะครับ ตลาดนัดเครื่องบินนะครับ ใกล้กับม.ราชภัฏนครปฐมนะครับ มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ พาทุกท่านไปชมกันเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างในนะครับของเครื่องบินนะฮะ หน้านะครับจะมีที่นั่งไว้รับประทานอาหารนะครับ ในช่วงยามเย็นนะครับ อากาศดีๆนะครับ ตกตรงนี้นะครับ น้ำตกตรงนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจของทางร้านนะครับ ที่ได้มาจากน้ำตกแองการานั่นเองนะครับ ส่วนอาคารสีส้มอิฐนะครับ ที่ตกแต่งในสไตล์ยุโรปนั่นเองนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านใดที่ผ่านไปทางนครปฐมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับแวะไป ชิมอาหารนะครับ หรือว่าจะ นั่งเล่นชิลๆนะครับ ถ่ายรูปเซลฟี่นะครับ ก็สามารถ แวะเวียนไปได้นะครับ ทางร้านนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าเลยนะครับ 10 โมงเช้าไปปิดอีกทีนู่นเลยนะครับ 22 นาฬิกานะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ เปิด นะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ส่วนวันนักขัตฤกษ์นะครับ ตั้งแต่ 9 โมงครึ่ง ไปถึง 23 นาฬิกากันเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แวะ ไป นะครับ ชิมลองลิ้มชิมรสกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ